ข่าวพยากรณ์อากาศล่าสุด ประกาศเตือนภัยพายุฤดูร้อนบริเวณภาคอีสาน วันที่ ห้าถึงเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดปกคลุมภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประกอบกับในวันที่ หกถึงเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแนวพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้ ลมใต้พัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออก และด้านตะวันตกของภาคเหนือ ภาคกลาง ในขณะที่ประเทศไทยตอนบน มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นบางพื้นที่ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ วันที่ ห้าถึงหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬ หนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิ ขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธร อำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ เตือนระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตก โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง เกษตรกรควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร ระวังอันตรายจากฟ้าผ่าที่มีอันตรายต่อชีวิต และสัตว์เลี้ยง ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ